สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 2 กันยายนปี 2568 นะครับ วันนี้มี 2 เรื่องสำคัญมาอัปเดตให้กับสมาชิกทุกท่านรับทราบข้อมูลนะครับผมนะเรื่องแรกนะครับก็คือในเรื่องของการโอนเงินเข้าบัญชี ซึ่งเป็นเงินไร่ละ 1,000 บาทนะครับเป็นภาคเหนือนะวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาเช็ครายละเอียดกันสำหรับวันที่ 2 กันยายนปี 2568 นะครับส่วนเรื่องที่2นะครับผมอันนี้ก็เป็นการเตือนภัยกรุงไทยเตือนครับ3เหตุผลห้ามโพสต์สลิปโอนเงินลงโซเชียลครับก็ถือว่าเป็น2เรื่องสำคัญอัปเดตกันนะครับ เริ่มจากเรื่องแรกนะครับสำหรับวันที่2กันยายนนะครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือชาวนาภาคเหนือเฮครับเพราะว่าธกส.ได้โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้ว 286,831 ราย วงเงินอยู่ที่ 2,459 ล้านบาท ส่วนวันต่อไปจะเป็นคิวเกษตรกรภาคอีสานนะครับผมนะวันนั้นภาคเหนือมาเช็ครายละเอียดกันนะครับ สำหรับตารางโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทนะครับก็จะมีวันที่2นะครับผมที่ตามที่บอกไปก็เป็นโซนภาคเหนือที่จะได้รับนะครับผมส่วนวันที่3กันยายนนั่นคือวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนะครับเกษตรกรนะ 1,291,291 ราย วงเงินอยู่ที่ 1,586 ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นภาคอีสาน ส่วนวันที่4นะครับผมก็จะได้รับประมาณ 137,478 ราย วงเงินอยู่ที่ 1,254 ล้านบาทนะอันนี้ก็เป็นภาคอื่นๆนะในส่วนของเงินช่วยเหลือครับจะได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทนะครับวงเล็บสูงสุดไม่เกิน10ไร่หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับ ระยะเวลาโครงการนะครับผมก็จะมีข้าวนาปังปี 2568 ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 31 ธันวาคมปี 2568 ข้าวนาปีนะครับเป็นปีพ.ศ. 2568 ถึง 2569 ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 30 กันยายนปี 2569 นะครับผมนี่ก็เป็น ข้อมูลที่นำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังแล้วก็นาปีไร่ละ 1,000 บาทนะครับผมแจ้งแล้วก็อัปเดตกันนะครับในส่วนของวันนี้ก็อย่าลืมแล้วกันนะ 286,831 ราย ดำเนินการตรวจสอบนะครับในส่วนของสถานะการโอนเงินได้ผ่านเว็บไซต์ของนะครับผมเกษตรกรซึ่งนะครับผมก็เป็นคิวของโซนภาคเหนือที่จะได้รับนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็แจ้งและก็บอกข่าวให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับส่วนวันพรุ่งนี้เป็นในโซนของภาคอีสานก็จะเยอะนิดนึงเนาะ 1,291,298 รายด้วยกันก็เป็นภาพที่การเตรียมพร้อมจากธนาคารธกส.ที่ดำเนินการโอนนะครับจริงๆก็ตั้งแต่เมื่อวานด้วยนะครับที่มีการโอนเงินช่วยเหลือเกี่ยวกับนะครับเงินไร่ละ 1,000 บาทนะครับภาคของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนั่นเองนะครับผมเอาละนี่คือเรื่องแรกที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันนะครับแล้วก็แสดงความดีใจยังไงภาคเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นนาปังหรือนาปีนะพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปได้นะครับว่าท่านได้รับหรือว่าเงินเนี่ยโอนเข้าหรือยังนะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ เรื่องที่2นะครับกรุงไทยเตือน3เหตุผลห้ามโพสต์สลิปเงินนะครับที่เราโอนเนี่ยลงโซเชียลนะครับ ในยุคที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันด้วยโลกออนไลน์การแชร์เรื่องราวในชีวิตประจำวันเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องปกติรวมถึงการโพสต์สลิปโอนเงินเพื่อแสดงหลักฐานการทำธุรกรรมหรือว่าบอกเล่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของเราบางครั้งก็ลืมนะครับเอะใจว่าเรากำลังเปิดช่องทางให้มิจฉาชีพแบบไม่รู้ตัวครับโดยทางธนาคารกรุงไทยครับได้ออกมาเตือนห้ามโพสต์นะสลิปลงโซเชียล การโพสต์สลิปเท่ากับเปิดช่องให้มิจฉาชีพนะครับด้วยกัน3เหตุผล 1 ครับเป็นข้อมูลส่วนตัวรั่วไหลเนื่องจากมีชื่อนามสกุลเลขบัญชี แม้จะคิดว่าเซ็นเซอร์ข้อมูลสำคัญอย่างชื่อและก็เบอร์โทรศัพท์ไปแล้ว แต่สลิปเงินครับยังคงเป็นข้อมูลที่อันตรายไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นเลขบัญชีธนาคาร 6-7 หลักสุดท้ายชื่อธนาคารวันที่เวลานะครับในการทำธุรกรรม และยอดเงินข้อมูลเหล่านี้สามารถนำไปใช้อ้างอิงเพื่อนะครับสร้างความน่าเชื่อถือในการหลอกลวงผู้อื่นนะครับหรือใช้เป็นหลักฐานข้อมูลเพื่อสุ่มเดาข้อมูลส่วนตัวอื่นๆของคุณได้นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อที่1ที่สำคัญนะครับผมนะ ส่วนข้อที่2ครับก็คือมิจฉาชีพครับใช้ปลอมแปลงหลักฐานนะครับนะแล้วก็สามารถนำสลิปนะครับไปตัดต่อได้ มิจฉาชีพครับจะใช้ข้อมูลจากสลิปของตัวจริงของท่านเนี่ยเช่นในรูปแบบตัวอักษรโลโก้ธนาคารวันที่และธนาคารเพื่อนำไปสร้างสลิปปลอมที่มีความใกล้เคียงกับนะครับของจริงมากที่สุด จากนั้นเนี่ยจะใช้สลิปปลอมนี้นะครับในการหลอกลวงผู้อื่นต่อไปโดยสลิปที่ปลอมขึ้นมานะครับก็จะมีข้อมูลนะครับที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเช่นยอดเงินหรือชื่อผู้รับโอนนะครับ 3ครับในส่วนของการหลอกลวงผู้อื่นนะครับมิจฉาชีพสามารถนะครับสวมรอยเป็นเจ้าของสลิปได้ มิจฉาชีพอาจจะนำสลิปของคุณเนี่ยนะครับไปอ้างกับเหยื่อคนอื่นว่าได้ทำการโอนเงินให้แล้วเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือก่อนที่จะหลอกให้เป็นเหยื่อนะครับในการโอนเงินคืนมา ดังนั้นครับคำเตือน ปลอดภัยไว้ก่อนเก็บสลิปไว้ดูส่วนตัวไม่โพสต์ลงสื่อออนไลน์นะครับเงินนะครับอยู่ในกระเป๋าเราอย่าปล่อยให้ใครเอาไปกดแชร์เพื่อไม่ให้ใครโดนหลอกอีกต่อไปลูกค้ากรุงไทยครับสอบถามหรือแจ้งเหตุได้ที่เบอร์โทร 02 111 1111 กด 108 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ การทำธุรกรรมออนไลน์ครับเป็นเรื่องที่สะดวกสบายแต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ต้องระมัดระวัง การโพสต์สลิปโอนเงินนะครับแม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่หากข้อมูลสำคัญรั่วไหลออกไปอาจเป็นความเสียหายที่คาดไม่ถึงได้ในระยะยาวดังนั้นทางที่ดีที่สุดครับไม่โพสต์แล้วก็เก็บสลิปเงินนะครับไว้เป็นหลักฐานส่วนตัวเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างจะดีกว่าครับอันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านของธนาคารกรุงไทยด้วยนะครับที่แจ้งเตือน3เหตุผลสำคัญสำคัญห้ามโพสต์สลิปโอนเงินลงโซเชียลครับก็ถือว่าเป็นการแจ้งเตือนอีกหนึ่งข่าวสำคัญแล้วกันนะจริงๆก็ไม่ใช่แค่ธนาคารกรุงไทยทุกๆธนาคารนะครับผมถ้ามีการโอนสลิปแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีการแจ้งว่าให้ยืนยันเราก็แค่คอปนะครับรูปบางส่วนนะที่สามารถ เป็นหลักฐานเบื้องต้นนะครับให้กับ การแจ้งนะครับตรงนั้นได้อะแต่หลักๆก็ถือว่าอย่าเอาไปเต็มรูปแบบนะครับผมเพราะว่ามีข้อมูลสำคัญเยอะเลยทีเดียวนะครับเอาละนี่ก็เป็นข้อมูล2เรื่องสำคัญที่นำมาอัปเดตและก็บอกกล่าวให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องภาคการเกษตรที่จะได้รับการโอนเงินเข้านะซึ่งก็เป็นภาคเหนือสำหรับวันที่2กันยายนนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับ 286,831 คนตรวจสอบสถานะเกษตรกรได้ทางธกส.โอนเข้าให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับผมนะวันพรุ่งนี้ก็เป็นคิวของภาคอีสานนะครับแล้วก็วันที่4ก็เป็นภาคอื่นๆต่อไปนะครับผมเอาละภาพประมาณนี้ครับ2เรื่องสำคัญนำมาบอกกล่าวแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับว่ามีเรื่องราวนะครับแล้วก็สิทธิสวัสดิการอื่นใดที่สำคัญเราจะนำกลับมาแบ่งปันกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับยังไงก็ติดตามช่องเราไว้นะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องลำลาไปแล้วครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับผมสวัสดีครับ